โอ้ คนกำลังเบิ่งหลาย
อืมเป็นหยัง
หลุดอีกแล้ว ไปซูนมันว่าหั้น
มีความแตกต่างนะครับในหูของท่านผู้ชมส่วนมากนะครับมุมแดงนั้นจะออกเสียงเบสเยอะนะครับ น้ำเงินจะมีเสียงเบสผสมเสียงกลางนะครับเสียงทวิตเตอร์มาด้วยนิดๆนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่
เป็นเสียง เสียงว่าปอกแปกปอกแปก
รอฟังผลนะครับ ระหว่างอำนาจเจริญกับอุบลนะครับ อีสานใต้ทั้งคู่นะครับ
อุบลกับอิหยังนะเมื่อกี้ลืมแล้วเว้าอยู่นี่
ผลออกมาแล้วนะครับสลากคู่ที่ห้านะครับระหว่างแก้วมงคลมุมแดงกับ พิบูล มุมน้ำเงินนะครับ ผลออกมาเป็นมุมน้ำเงินครับพิบูลสองต่อหนึ่งนะครับ
อุบลใน อิหยังว่าอำนาจเจริญ
เสียงอาจจะไม่ทุ้มนะครับในสาย
มาหลายที่
หูสายตาของท่านนะครับที่ได้ฟังแต่ความดังนั้นอาจจะมีกินกันนะครับ ชนะกันอยู่นิดๆนะครับ ชนะกันไปสองค้อนต่อหนึ่งนะครับหรือว่าสูสีกัน ผ่านไปละห้าคู่นะครับในรอบแรกนะครับ คู่สุดท้ายในรอบแรกครับเป็นการเจอกันนะครับระหว่างมุมแดงนั้นปทุมราชวงศานะครับ แล้วก็มุมน้ำเงินยักษ์คุนะครับ
อ๋อ
ยักษ์คุชานุมานนะครับ หลายท่านทำไมถามว่าทำไมรู้จักครับผมก็ถามแถวๆนี้แหละครับ ถามผู้คนเอามาห้องนะครับถามอากูด้วยถาม Google นะครับ ขอบคุณท่านดาวรุ่งนะครับให้ข้อมูลพร้อมบางเทือนะครับ ผู้นี้เรารุ่งหาบอสนะครับผู้เดียวกันนะครับ
คู่นี้สุดท้าย แล้วก็เขาสิชิง ชิงไอ้ตีสองอัน แล้วก็ชิงสองชุดครับ เออ แต่ว่านี่คู่สุดท้ายแล้วก็เขาก็สิเอาชนะมาให้ อืม กระจบ
เสียงทุ้มเสียงดังอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของสนามหน้า สำนักงานเทศบาลร่องคำนะครับ สลับเสียงหองสูงจับยอดไม้นะครับพูดแล้วครับกองเสียงหน้าแคบด้านทิศตะวันตกข้างเวทีกลางนะครับ แหลมสูงหองสูงนะครับ อันนี้ทุ้มดังหนักแน่นนะครับ หนัก แม้แต่ค้อนตีก็หนักนะครับหัวตะกั่วเมื่อกี้ก็หวาดเสียวกับท่านเฉลียวนะครับ ที่อยู่หน้าสุดนะครับก็ถือว่าท่านที่สนใจเซียนพระก็มาถามว่าของเหรียญอะไรก็ เตรียมโดนลูกตะกั่วนะครับฉิวเฉียดไปนะครับ คณะกรรมการการตัดสินก็จะคล้ายๆกันนะครับเพราะว่า ไอเสียงดังเสียงแหลมเสียงสูงอันนี้หน้าแคบนะครับอันนี้ก็เสียงดัง อะไรที่ข่มกันนะครับบางท่านเราหงำกันนะครับอันไหนดังก็กัน ก็ฟังออกยังไงครับแต่ว่ารอบลึกๆเข้าไปนี่ครับจะทำความลำบากใจให้คณะกรรมการนะครับตามที่ดูๆนะครับเพราะว่ารอบลึกเข้าไปยิ่งสูสีนะครับตามที่ดูๆนี่นะครับ สำหรับกองเสงหน้าแคบก็ เอฟ ซี หรือว่าแฟนๆก็จะเยอะนะครับเพราะ อย่างที่ความขวัญนะครับกองเสงคู่บ้านนะครับคู่บ้านคู่เมืองเรามานะครับ ส่วนหน้ากว้างครับก็ถือว่าเป็น ผู้ภูมิภาคนะครับ มาจากหลากหลายจังหวัดนะครับในภูมิภาคอีสานนะครับ แต่ทั้งเสียง ทุ้มแล้วก็เสียงแหลมนะครับก็พยายามจะผลักดันให้ จากภูมิภาคก็สู่อาเซียนนะครับ ทีนี้นะครับ ทีมจากเพื่อนบ้านจากอีกฝั่งของแม่น้ำโขงก็ไม่ได้มานะครับยากน้ำเขมิ้นยาลุงเส้น ร้อยตีนะครับก็เล่นยิงเลยวุ่นวายนะครับไปได้มาตามข่าววางสั้นนะครับ ทางด้านกองเสียงหน้าแคบก็จะมีห้าไม้ครับแต่ตัดสินกันแค่สามนะครับ อีกสองไม้นะครับจะเป็นการสนับสนุนเป็นการต่อยอดเป็นการสืบสานให้เยาวชนเป็นไม้รุ่นเด็กตีนะครับ แต่ตัดสินกันแค่สามไม้นะครับ นั่นคือกองเสียงหน้าแคบกองเสียง แส่บรรเทาอันนี้กองเสียงค้อนนะครับเนาะบอกง่ายๆกองเสียงแส่เป็นเสียงห้องเสียงแหลมอันนี้กองเสียงค้อน เสียงทุ้มเสียงดังนะครับเมื่อพร้อมกรรมการประจำที่นะครับแต่ละไม้มีเวลาประมาณสิบวินาทีครับใส่ให้เต็มที่ ตีจุดไหนจะให้ดังตั้งแบบไหนจะให้เสียงดีนะครับ มีบริเวณการตั้งมีฟางวางไว้ให้นะครับอุปกรณ์ก็มี จะใช้เสริมก็ได้จะใช้ต่าง ขึ้นตีก็ได้ครับจะตั้งบนพื้นที่ทางผู้จัดเตรียมมาให้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เทคนิคของท่านนะครับ ไม้แรกคู่สุดท้ายครับมุมแดงปทุมราช
ขออนุญาตเด้อ
มุมน้ำเงินยักษ์คุนะครับ
กรรมการมันกรรมการเราบังพอดีตรงนี้นะครับ ขออภัยขอขยับเลยครับพอดีกรรมกรรมการเป็นบังกอง
รออีกสักครู่นะครับสำหรับผลของคู่สุดท้ายครับปทุมราชมุมแดงยักษ์คุมุมน้ำเงินนะครับ
เอาอยู่บ่นะ
โอ้เสียดายว่าหั้นแหมสองร้อยกว่า
บ่เป็นหยัง
เลยลบถิ้มเลย
อ๋อบ่เป็นหยัง
มันไอ้มันหน้าจอมืดไปบักหลาย
อ๋อ
คนกำลังเพิ่งเพิ่งเข้ามา
อืม เดี๋ยวเราสิถ่ายแค่นี้แหละเดี๋ยวเราก็สิ go home อยู่ได้โสิ
ผลออกมาแล้วนะครับสำหรับคู่สุดท้ายคู่ที่หกในรายการนะครับในรอบแรกนะครับระหว่าง
ใช้คำว่าอยู่เป็นหมู่มันก็บ่แม่นเนาะ
ปทุมราชวงศามุมแดงนะครับแล้วก็ยักษ์คุมุมน้ำเงินนะครับปรากฏว่า ปทุมราชชนะเอกฉันท์ครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับทีมชนะ ซึ่งคุณดาวรุ่งก็ไป เขียนสัญลักษณ์ไว้นะครับ เพื่อว่าจะไม่ใช้ซ้ำซ้อนนะครับจะได้ไม่เอามาแข่งในรอบ
พัดลมพัด เบิ่งเว้น เป็นกองสูงอะ
จะได้เป็นคู่แข่งในรอบต่อไปนะครับรอบลึกๆนะครับ
ไม่ มัน ยิ่งสูงยิ่งโยกไม่เหมือนตัวนี้ แบบว่านี่มันพกพาง่ายแต่ยิ่งสูงอะลมพัดมันโยกบอกพี่เพิ่นสิหาซื้ออะนะแต่ว่าถ้าแบบ นี่แบบมันแบบ เกะกะเขาเรียกอะไรนะเทอะทะแต่ว่าอะไรประสิทธิภาพ เป็นมืออาชีพเหรอคือว่าช่องหยังมาใส่
มันโยกเนาะ
เออมันโยก แต่ว่า แต่ว่าถ้าใช้ พัดลมและมือถือดีๆกันสั่นมันก็ดีภาพมันก็ไม่ภาพเบิ่งอะมันก็ไม่ได้โยกขนาดนั้นคือกันสั่นมันดี
แต่มันมันจะมีไม่ได้มันต้องแบบมีได้สองขา
อืม
มันก็อาจจะสะดวกอยู่แต่ถ้าสามขาไปกลางบางที่ผัดเอ้า
อา
พื้นที่บ่ได้อีก
เป็นบ่เป็น monopod
ครับสำหรับรอบที่สองประชาสัมพันธ์ให้ทุกทีมรับทราบนะครับช่วงนี้
เป็น monopod ขาใหญ่ เหมือน monopod ของผมเมื่อวานอันนึง
รอบแรกก็ได้เวลา เที่ยงพอดีนะครับ ผ่านไปรอบแรกครับพัก
ต้องซื้อซื้อซุมขาใหญ่มันจั่ง
ประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบสามนาฬิกาบ่ายโมงครับ
เพราะมันตั้งมันตั้งง่าย monopod
ก็มาจับสลากแข่งกันในรอบที่สองนะครับ
บ่มีพื้นที่
ซึ่งก็มี หกทีมนะครับ
ผมยังอยากได้ของออกใหม่มาเลยแต่ว่าหมื่นห้า
ที่ประจักษ์ ผู้ชนะ จากการแข่งขันเมื่อสักครู่นะครับ
หมื่นห้า
ก็มีน้องใหม่เพชรเมืองชัย
มันเหมาะสำหรับกล้องใหญ่เลยเห็นไหม
ตะการพืชผลสองครับวัดศิลาไหล
เพราะว่า ตัวขึ้นลงอ่ะแค่กำเขากำคัดลง
ตะการพืชผลหนึ่ง
ขึ้นลง
พิบูลนะครับแล้วก็ปทุมราช
แล้วก็ปล่อยแล้วก็ล็อกเลย
อันนี้ก็เตรียมตัวมาจับสลากนะครับ
เป็น
พบกันในรอบสองนะครับ
คุณภาพดีอยู่ของดี
ในเวลา สิบสามนาฬิกาช่วงนี้ก็พักรับประทานอาหารนะครับพักผ่อนนะครับเพราะว่าใช้กำลังวังชากันไปเยอะนะครับ
แต่ว่ากับหมื่นหมื่นห้า บ่ไอ้โมโนพอร์ตตัวออกใหม่
สำหรับการตี แข่งขันในด้านพลังเพื่อให้เสียงออกมาดังที่สุดชนะใจกรรมการนะครับ
ของไอ้เมลิบูมั้ง
พบกันเวลา สิบสามนาฬิกาครับผม
มันรองรับกล่องใหญ่นะมันเดี๋ยวตัวนั้น
อืม ถ้าไปจ่ายของแต่งไป เขาอยู่ไล่ยัง ยังไล่อยู่ฮะ
ปล่อยไล่ไปเรื่อยๆ เขาพักเจ้าหน้าที่
ชั่วโมงหนึ่งเลยละเออ อันนี้ฮากาซีซีเลย
พักเบรกกันบอก
หืม กำลังมา
นี่ครับขออภัยนะครับหลังจากกลับมาถ่ายทอดได้ช่วงนี้พักครับพักเที่ยง
สวัสดีครับขอโทษขออภัยด้วยครับพอดีอ่ากรรมการเพิ่นสิไปกินข้าวครับ อ่าจั่งใดก็
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนะครับเป็นช่วงที่
เดี๋ยว มา หลังจากเบรกมารับชมกันอีกเด้อครับ
ให้ ทางคณะกลอง
เดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งกลองก่อนแล้วกัน
นะครับที่ ได้รับชัยชนะนะครับทั้ง หกทีม นะครับได้พักผ่อนนะครับแล้วก็รับประทานอาหาร
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพ่อผมมากล้อง
นะครับ ซึ่ง รอบสองนะครับหรือภาคบ่าย นะครับก็จะแข่งขันกันในเวลา สิบสามนาฬิกานะครับหรือบ่ายโมงตรง นะครับก็ขอให้ คณะกลองนะครับทุกคณะนะครับที่จะ ร่วมนะครับในการแข่งขันในรอบสองนะครับได้กินข้าวกินปลานะครับพักผ่อนแล้วก็มาจับสลาก
กลองหน้ากว้างนะครับ
เพื่อประกบคู่นะครับในเวลา สิบสามนาฬิกาตรงนะครับเวลาบ่ายโมงตรงนะครับ
ครับกลองหน้ากว้าง เพิ่นพักเที่ยงนะครับ อ่า เดี๋ยวถ่ายกลองให้เบิ่งก่อนนะครับ คุณแม่มาจากที่ไหนนะครับ พิบูลเนาะ นี่ครับ สุดยอดผมชมอยู่ครับเมื่อกี้อะครับ สุดยอดมากครับ อุบลราชธานีนะครับ เมื่อกี้กับผมครับ หาก็ไปเบิ่งแห่เทียนอุบลมา <chuckles> ครับคักยิ่งใหญ่ครับ ขอบคุณครับ <chuckles> ครับ นี่นะครับกลองหน้ากว้างนะครับ ตอนนี้เราแข่งที่อ่าร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับ สวยงามครับ มีกลอง นะครับ สวยงาม พาชมกลองก่อนนะครับ กรรมการไปกินข้าวแล้วเพิ่นสิจับฉลากแข่งกันต่อครับ อืม พักผ่อนครับกลองสวย อันนี้นะ วัดหยังซั้นเนาะ นี่ครับ เพิ่นกำลังไอ้ อันนี้เนาะครับ ซ่อมแซมนะครับ นะครับ เส็งกลองร่องคำเพิ่นจัดทุกปีนะครับ อันนี้พักเบรกกันก่อน อ่า วัดหยังน้อ เดี๋ยวผมสิถามเพิ่นก่อน คุณพ่อครับ อันนี้ไอ้ ไอ้ คุณพ่อมาจากว่า ไอ้ จากไสนะครับ ปทุมราชวงศาเนาะครับ นี่ครับ อ๋อ มาจากอำนาจเจริญนะครับ นี่ครับ ได้ ได้ตีไปยังครับ อ๋อ ตีแล้ว <chuckles> ขอบครับ ผมได้ชมอยู่บางเทื่อ <chuckles> จำบ่ได้มันหลายที อ๋อ ครับ นี่นะครับ อ๋อ เพิ่นแต่งเสียงเพิ่มอยู่ครับ เดี๋ยวชมนะครับ มาจากอำนาจเจริญ
ประชาสัมพันธ์นะครับ ไปยังคณะกองที่แข่งขันแล้วแล้วนะครับที่บ่สามารถผ่านเข้ารอบนะครับ
ครับ
ที่ไม่สามารถผ่านเข้ารอบนะครับ จะขอรับ รางวัลชมเชยนะครับ ทีมที่บ่ผ่านเข้ารอบที่แข่งรอบแรกไปแล้วหกทีมเนาะ
อือฮึ
ก็มาติดต่อรับได้นะครับ เพื่อว่าอยากเอาไป หาแนวแก่เนาะ <laughs> มาติดต่อรับได้ตอนนี้ครับ ทีมที่ตกรอบนะทีมไหนบ่ตกรอบมาขันมาขอรับก็ถือว่า ก็ถือว่าย่อมสละสิทธิ์นะครับเอาเฉพาะทีมที่ตกรอบ
ครับ ขอโทษ ไอ้ จั่งใดก็เดี๋ยวผมมาไลฟ์สดอีกรอบตอนบ่ายเด้อครับ กรรมการไป เพิ่นสิไป เขาเรียกว่าจั่งใด ไปพักทานข้าวนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเด้อครับ ขอลงไลฟ์ก่อนเด้อครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จั่งใดก็สวัสดีครับผม